<laughs> สวัสดีนะครับ โอ้ ใหม่ แกะกล่อง สุดยอดไปเลยนะครับ ประเดิมงานแรกนะครับผม เพ็งเจริญ คันที่สองของ ป๋าแพะนะครับ หรือว่าเจเรียมเซียเบียอ่า ท่านใดสนใจจะไปเกี่ยวก็ โทรหาป๋าแพะได้เลยนะครับ สียังไม่มีถอกเหมือนเดิมนะครับ มาเมื่อกี้นะครับผม ไปรับตัวมาเมื่อได้สัก ถึงชั่วโมงหรือยังเนี่ยเลิกออกจากอู่แปดโมงนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณแปดโมงกว่า โอ้ ใหม่มาก เซเบีย เดี๋ยวจะกลับไปเอาอีกคันหนึ่งนะครับ
เก่าคันเก่า
เทเลอร์คันเดียวแม่แก่ขายไปแล้วเหรอ
ไอ้นั่นไปแล้วไอ้แก่ขายไปแล้ว
อ๋อ <laughs> แม่แก่ขายไปแล้ว อันนี้เขาก็จะให้ อ่า เจ โอ แปด ซี นะครับ เหมือนตัวเมื่อกี้เลยแต่ว่าตอนนี้คือ สองพันยี่สิบสอง นะครับ มีตรงไหนเปลี่ยนไปบ้างยี่สิบเอ็ดกับยี่สิบสอง ต้องถามคนขับ มีอะไรเปลี่ยนไปจากตัวยี่สิบเอ็ด พี่รู้ป่ะ พี่พลแล้วครับ <laughs> เขาเปลี่ยนอะไรบ้างปียี่สิบสองเนี่ย
ถามเถ้าแก่ดีกว่าเดี๋ยวเถ้าแก่มาครับ
เดี๋ยวรอถามป๋าแพะใช่ไหม
ป๋าเพลงเลยครับป๋าเพลง
ป๋าเพลงเหรอ อ๋อ ป๋าเพลงจะมาดู เพ็งเจริญนะครับ การช่าง ตัวเดินอ่าสิบสอง
อะไรนะน้ำมัน
โซ่สี่สิบแปดนะครับ เหมือนเดิมครับไปแท็กยี่สิบ ปั๊มไดกิน ทะเลสวยมากนะครับ ไก่แก้วนำโชค ซีรีส์ห้าร้อยนะครับ
ผมน้ำมันผม
น้ำมัน จะถามเสียเบียร์ดีกว่าเขาเปลี่ยนอะไรบ้างตัวนี้ ยี่สิบเอ็ดกับยี่สิบสอง
เปลี่ยนมอเตอร์อย่างเดียวครับ
มอเตอร์ มอเตอร์ตัวเดินเหรอ
ครับ
อันนี้คือโปรชัว
สองร้อยมันหาไม่ได้อะ
อันนี้เป็นเป็นสิบสอง
สิบสอง
เอช ที
ครับ
เกาหลีใหม่
ครับใหม่
โอ้นี่นะสเปคของเขา
คุณอย่าเพียงก็มามั้ง
เป็นอ่าฮีโน่นะครับ เจ โอ แปด ซี เจ ไฟว์ เก่านอกนะครับ ตัวเดิน สิบสอง เอช ที ใหม่นะครับ เกาหลี roller ยี่สิบหก ลูกนะครับ อ่าลูกล่างข้างละ สิบเอ็ด ลูก ข้างบน สอง ลูก ล้อนำยี่สิบ นะครับ เฟืองสเตอร์ ยี่สิบเก้า โซ่ สี่สิบแปด ข้อนะครับ ใบแท็ก แปดสิบ หนา แปด มิล ปั๊มไดกินเบอร์ ยี่สิบสาม นะครับ หัวมอเตอร์ก็คายาบ้าเก่านอก ตู้นวด หกจุดสี่ ฟุตนะครับ ลูกนวด ยี่สิบ นิ้ว ความจุอุ้มก็ สองตันห้าเหรอ
ได้สองตันอะ
รอบจัดรอบหนักหรือรอบจัด
ข้าวโพด ข้าวโพดนี่สอง สองตันห้า
อุ้มอุ้มอุ้มสองตันห้าครับ
อุ้มใหญ่กว่าเดิมเหรอ
อุ้มเท่าเดิมครับ
อุ้มเท่าเดิมมันมันมันได้แค่สองจุดสองไม่ใช่เหรอ
สอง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 ตันห้าครั้งนั้นครั้งแรกก็สองตันห้า
ข้าวโพดหรือข้าว
นะ ข้าว
เหรอ
อุ้มมันถ้าเต็มเต็มอุ้มมันมันได้สองเกียร์เลยนะถ้าแบบถ้าเราเกียร์อัดอัดออกมา
เหรอ
แต่ส่วนมากไม่ค่อยอัดกันแล้ว แหล่งช่วงล่าง
อืมครับ โอเค หน้ากว้างก็สามเมตรนะหัวจรวด อันนี้คือ รถเกี่ยวสเปคสเปครถเกี่ยวข้าว อ่ะเดี๋ยวชมฝีมือหน่อยนะครับ อ๋อเดี๋ยวยี่สิบสองเจอกะ ยี่สิบเอ็ด เปลี่ยนเพียงแค่ตัวเดินมาให้นะครับ ราคาอาจจะปรับเพิ่มนิดหน่อยเพราะว่า เหล็ก แพงขึ้นอ่าทุกวันนะครับ อ๋อ เดี๋ยวต้องอยู่ข้างหลังไว้ เพราะว่าเผื่อมีน็อตตกค้างอยู่ในตู้นะครับ อันตรายนะครับรถใหม่นะครับ รถใหม่ต้องอย่าไปอยู่ข้างหลังนะครับพี่เขาบอก เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันมี มีน็อตหลุดไปข้างในมันเผื่อมันตกเนาะบางทีไม่มีใครรู้นะครับ ก็ดูเอาไว้นะครับ ว่าถ้าเจอรถใหม่อย่า อย่าไปอยู่ใกล้นะครับอย่าไปอยู่ข้างหลังตรงตู้นวดนะครับ โอ้อย่างคล่องนะครับ ข้าวโพดล็อตนี้ไม่ค่อยดีนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าโดนโดนฝนเยอะไปนะครับ แต่ว่าล็อตนี้ดีแน่นอนนะครับเนี่ยอย่างนี้ไล่ละเกียนกว่าได้แน่นอนนะครับ เคยมีคนทำได้ถึงไร่ละสาม สามตันนะครับ หรือว่าสองเกียนนะครับ ดูรถใหม่นะครับเกี่ยว ก็ มีน้อยนะที่ว่าเม็ดจะหลุดออกมานะครับรถใหม่เนาะ รถเก่าๆก็ดีนะครับ <laughs> ไม่ใช่ว่ารถเก่าไม่ดี <laughs> ใช้ได้นะครับ โอ้หนูดูข้าวโพดไหลนะครับ ฝักดีนะ แต่ว่าต้นไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับน่าจะสามสามเก้าเอ้ยเก้าเก้าเจ็ดเก้า นี่ ต้นจะเล็ก แต่ว่าฝักจะโต ราคาก็ดีนะครับข้าวโพดหมื่นกว่าบาท กำไรได้แน่นอนนะครับไร่ละ ห้าพันขึ้นนะครับได้แน่นอนนะ ก็ยังดีกว่าทำข้าวนะครับ ทำข้าวนี้ได้ทุนคืนก็ถือว่า ถือว่าดีอ่ะเออบางเจ้านั้นโอ้โหขาดทุน สุดยอดเดี๋ยวคอยดู เดี๋ยวคอยดูตอนเอาไปเทนะครับ เกี่ยวมาแล้ว ยังไม่เต็มอุ้มนะครับผม ใช้เวลานานหน่อย เพราะข้าวโพดไม่ค่อยดีนะแต่ว่าถ้าอย่างอันนี้ผมเล่นเลยว่าไปกลับนี้ ผมว่ามีโล้นแน่นอนนะครับ อันนี้ก็ยังไม่ค่อยไหลดีเท่าไหร่ เหมือนกับว่ามันบางนะครับ แล้วก็ฝักไม่ค่อยมี แต่ว่าจะได้ ในของเรื่องราคานะครับ สงสัยจะ เอามาเทแล้วหรือเปล่า เราดูก่อนนะครับ ลองชุด ในเรื่องท่อส่งข้าวหรือเปล่านะเพจระบบนะครับ เพราะว่า ก็ต้องมีช่างจาก อู่มาเช็คให้นะครับ ทดลองขับเกี่ยวดู ว่าตรงไหนมันติดขัดอะไรไหมนะครับ อ่าเชแล้ว อ๋อ ปากเกี่ยวจะมีสกีอยู่ตรงนี้เลยนะครับ เป็นระบบใหม่ๆแล้วนะครับเดี๋ยวนี้ ข้าวโพดดีไหมป้า <laughs> โอเคนะครับไม่น่าจะติดขัดอะไรนะครับ โอเคครับเดี๋ยววิดีโอชุดนี้จบไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณนะครับทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามมาด้วยนะครับ สวัสดีครับ